นี่เนาะครับเนื้อแพะ นี่ก็เครื่องปรุงเฮาครับ เดี๋ยวเทลงเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็
พูนน้ำล้างหกกด
น้ำล้างโคกนะครับ
สิบ่ถิ่มเด้อนี่ ใส่หม้อ
เทเพิ่มความนัวครับ
ใส่วางลง
คลุกเข้ากันเข้ากันครับพี่น้อง สูตรสมานนะครับ สูตรสมานลงมาครับนี่
สูตรเขยนาไช
เนื้อ เนื้อแพะนะครับ
สูตรเขยนาไช
ใส่ซอสปรุงรส แล้วก็
ปิดน้ำแหน่
น้ำปลานะครับ เกลือเกลือ ส่วนชาหนึ่ง
โย่พอ
อ๋อนี่
มือสั่น สิอบจักชั่วโมงนี่
เดี๋ยวขาดเหลือยังจะมาชิมจังปรุงใหม่นะครับพี่น้อง แล้วก็ฝาม
ฝาหม้ออยู่ไหน ฝาก็ได้
อืม
อืม จับเอา อย่าฟ้าว ให้ให้ถ่านติดก่อน จับ
นะครับ เดี๋ยว มาชิมกันได้พี่น้อง แซ่บ เนื้อแพะครับ ฉลองปีใหม่ครับ มากินนำกันนะครับ ประมาณประมาณนะครับ ตั้งก็ตั้งไว้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง